สวัสดีครับผม มาพบกันเช่นเคยครับ กับ ผมครับต้องสิงห์บุรีครับ วันนี้มีสมเด็จมา2องค์ครับ เป็นสมเด็จ เนื้อผงรุ่นแรกครับ ปี 2494 ครับ นี่หรือที่เรียกกันว่าในตลาดพระ เรียกกันว่า ลองพิมพ์ครับ เนื้อผงรุ่นแรกของหลวงพ่อแพเลยนะครับ ก็องค์จะ ค่อนข้าง บางๆนะครับ นี่ครับ ก็เป็นเหมือน ที่เรียกว่าสมเด็จตาโบครับ เหมือนใน พิมพ์ตื้นนะครับ ตาจะลึกๆครับ ร่องสังกติครับ เห็นไหมครับ ชัด นูนขึ้นมาครับ ฐานบัวครับ นี่เห็นไหมครับ เส้นพวกนี้ครับ 3เส้นขวามือนะครับที่ชี้อยู่เนี่ยเห็นไหมคมๆครับ ใต้ฐาน ก็มีฐานแซมอยู่1ชั้นนะครับ ส่วนซุ้มก็ ด้านบนก็จะนูนๆคมๆตึงๆครับ นี่ครับเอียงให้ดูครับเห็นไหมครับ ขอบต้องตัดชิดแบบนี้ครับ ไม่มีร่องนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มี2องค์มาให้ดูอย่างนี้น่าจะดูง่ายนะครับ ส่วนด้านหลังก็ เป็นยันพุทธซ้อนของหลวงพ่อแพรอยู่แล้วนะครับ ร่องยันก็ต้องลึกๆคมๆแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยนิ้วมือครับ ก็เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ อันนี้ผมมาให้ดูอีกทีนี้ ความบางของพระนะครับ หนาๆอย่าไปจับนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย แอนตัวของพระ การหดของพระนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ พระต้องหดนะครับ พระคมๆตึงๆ เป็นเหลี่ยมแบบ มัน ไม่มี slope แบบนี้ครับ เนี่ย แบบนี้มันยัง มี slope เห็นไหมครับเนี่ย แต่ก็เว้าเข้าไปอย่างเงี้ย ไปเจอตึงๆแบบนั้นแบบเป็นเหลี่ยมก็ วางได้เลยครับเนี่ย ผมก็พอมีความรู้ก็มานำเสนอให้ดูครับ เอาไว้เป็นภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็พิจารณา พระแท้พระเก๊ได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับไม่ใช่ดูอย่างเดียว ผมจะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชม ก็ เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับวันนี้ก็ ฝากผลงานฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ